ครูคลับ คลับของคุณครูในวันนี้ จะพาไปดูอีกหนึ่งตัวอย่างของการใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษาหรือ EdTech ในวิชาภาษาไทย ที่ครูเองก็สามารถออกแบบการใช้สื่อให้มีประสิทธิภาพ เป็นการลดเวลาในการเตรียมสื่อ เพื่อเพิ่มเวลาในการเตรียมสอน ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการสอนของคุณครูครับ
คำแรกอะไรลูก กิน คำที่สองค่ะ คำที่สาม คำที่สี่ คำที่ห้า คำที่หกลูก คำสุดท้าย มีทั้งหมดกี่คำ เจ็ดคำ เดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะให้นักเรียนเนี่ยเอาคำทั้งเจ็ดเนี่ยมาแบ่งเป็นกลุ่ม ว่าจะเจ็ดคำนี้มันจะแบ่งเป็นกลุ่มได้กี่กลุ่ม
ชอบแบบสื่อในโน้ตบุ๊กมากกว่าค่ะ เพราะว่ามันมีการ์ตูนตกแต่งแล้วก็มันมี การ์ตูนให้เยอะแยะน่ารักน่ารักค่ะ แถมเข้าใจง่ายด้วยค่ะ
ชื่อคุณครูอลิสามีศรีนะคะ ก็คือสอนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามเป็นครูประจำชั้นค่ะ สอนคณิตศาสตร์กับภาษาไทย สอนเนี่ยคือจะเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญใช่ไหมคะ แล้วยิ่งวิชาภาษาไทยเนี่ยเขาจะเน้นบรรยาย แล้วถ้าเราสอนแบบบรรยายอย่างเดียวอย่างเงี้ย โดยที่ไม่มีสื่อเข้ามาช่วยเนี่ย คือทำให้เด็กเขาเบื่อ เพราะว่าฟังครูพูดอย่างเดียวอะไรเงี้ยเขาจะจะสนใจแต่ว่าไม่ได้ทั้งชั่วโมงได้แค่สักพักหนึ่ง แต่ถ้าเกิดเราเลือกสื่อที่มีภาพเคลื่อนไหว มีสีเป็นวิดีโอ โต้ตอบกับเขาได้เนี่ย เขาก็จะสนใจแล้วก็อยากที่จะเรียนรู้ต่อ ที่สามารถโต้ตอบกับนักเรียนได้ อย่างเช่น ตอบคำถามแล้ว มีคะแนนสะสมมาอย่างเงี้ย เขาจะชอบมากเลย เพราะเด็กเนี่ยจะชอบดาว ชอบคะแนนสะสม หนึ่งสองคะแนนเนี่ยดีใจมาก อยากที่จะทำต่อต่อไปถ้าเกิดแบบว่าให้ทำใบงานอย่างเดียว ฟังครูอย่างเดียวเนี่ย ถามว่าทำได้ไหมได้ แต่ว่าก็คือ ประสิทธิภาพที่จะรับรู้เนี่ย เขาจะน้อยกว่าที่เราจะใช้สื่อมาร่วมด้วย ดังนั้นเลือกสื่อเนี่ยสำคัญมาก อย่างสมมุติเราสอนเนี่ยจะโชว์ภาพช้างอะไรเงี้ย เราขึ้นจอแล้วให้เอาภาพช้างให้เด็กดูเป็นวิดีโออะไรเงี้ย คือ ถ้าก่อนหน้าเนี่ยมันไม่มีเราก็จะต้องไปปริ้น ปริ้นก็แผ่นเหล็กไม่ได้ ต้องสื่อก็ต้องใหญ่เด็กก็ต้องเห็นทุกคน ดังนั้นก็คือลดกระดาษแล้วก็ค่าปริ้น ลดลดลดได้ได้หลายอย่างอะค่ะ ครูก็ลดเวลาในการที่จะต้องเสียเวลาที่จะไปเตรียมสื่อ ก็คือถ้าเรามีเทคโนโลยีที่เข้ามาช่วยตรงนี้เนี่ย เราก็จะอยู่กับเด็กมากขึ้น มีเวลาเตรียมการสอนมากขึ้น อยู่กับนักเรียนโดยที่ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับสื่อแล้ว คือเข้ามาช่วยได้เยอะเลย นำให้เขาอยากรู้ว่าเรื่องที่เรากำลังจะเรียนเนี่ยมันเป็นเกี่ยวกับอะไร เราเราก็อาจจะมีสื่อเล็กๆน้อยๆมาเพื่อดึงความสนใจเขาอาจจะเป็นคลิปวิดีโอหรือว่ากิจกรรมเกมแข่งกันตอบคำถามอะไรเงี้ยเพื่อดึงความสนใจเขาแล้วเราค่อยมาอธิบายตอนที่เราช่วงที่เราอธิบายเนี่ย จะต้องใช้สื่อเข้ามาช่วยเลยเพราะว่าถ้าเรานั่งพูดนั่งบอกเขาเฉยๆธรรมชาติของเด็กอ่ะเขาฟังแต่ว่าไม่ได้คือเขาจะไม่รับรู้แล้วเราต้องมีสื่อที่เป็นภาพเป็นอะไรเข้ามาช่วยเสริมอะค่ะเสริมจากที่เรายืนพูดเฉยๆอย่างเดียวแล้วก็หลังจากเหมือนสรุปแล้วในขณะที่สอนเนี่ยต้องเรียกเขาเรียกเด็กให้เขาได้แสดงความคิดเห็นด้วยเพราะเขาจะรู้สึกถึงการโต้ตอบว่าเขาไม่ได้ไม่ได้นั่งเรียนอยู่ในห้องอย่างเดียวเขาสามารถสื่อสารเขาแสดงความคิดเห็นของเขาได้ด้วยพอให้เขาเหมือนสรุปใจความสำคัญได้เราค่อยให้เขาอะ เราให้เขาเล่นเกมอีกหนึ่งรอบเพื่อย้ำเพื่อย้ำว่าตัวเขาเนี่ยเข้าใจหรือยังเพราะว่าในเกมหรือว่าในเป็นแบบว่าคำถามเร็วเร็วๆท้ายบทสักสี่ห้าข้ออย่างเงี้ยเพื่อให้เขาย้ำว่าเนี่ยตัวของเขาเนี่ย รู้เรื่องนะยังยังเข้าใจเรื่องนี้นะแล้วค่อยมาทำแบบฝึกหัดท้ายสุด เพราะว่าถ้าถ้าเกิดในคาบเวลาห้าสิบนาทีเนี่ยแบบฝึกหัดไม่เสร็จเนี่ยเรายังให้เขาต่อไปทำการบ้านได้ถ้าเกิดเราให้เขาทำแบบฝึกหัดตั้งแต่ตรงกลางเลยอะบางทีเด็กอะเขาบางคือแต่ละคนไม่เท่ากันบางคนทำเร็วเสร็จแต่บางคนอะเขาไม่ได้ทำเร็วเขาต้องใช้เวลาของเขาเราก็เลยต้องย้ายแบบฝึกหัดไปไว้ท้ายคาบสุดเพื่อที่ถ้าไม่เสร็จอะถ้าเขาเข้าใจเนื้อหาเขาก็สามารถทำต่อที่บ้านได้ อ่าข้อแรกคำนามหมายถึงอะไร ใครได้แล้วตอบเลยลูก ตอบมาสิบเก้าคนแล้วยี่สิบคนแล้วถูกต้องหมดเลย เย่นะเรามาลุ้นกันว่าคะแนนใครที่จะตอบถูกแล้วก็ตอบเร็วมากที่สุดลูกมา ปลาปุ๊กลุกได้ที่หนึ่งลองมาก็ใครลูกจันเจ้าขมิ้นการ์ตูนและดาดาลูก โดยส่วนมากอะถ้าเด็กเยอะมากอะส่วนมากจะเป็นการสังเกตว่าเด็กคนไหนอะโต้ตอบกับเรามากอะไรอย่างนี้แล้วก็จะมีท้ายคาบก็จะเหมือนแบบไปให้คะแนนอยู่เพราะว่าจะมีบางคนที่เขาจะมือเขาจะแบบว่าจิตใจเขาจะไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วเราต้องคอยเรียกเขากลับมาเธอเป็นยังไงตอนนี้งงไหมอะไรอย่างนี้ใช้คำถามกระตุ้นเขา ในคำถามนะก็คือผ่านสื่อนั่นแหละมีสื่อโต้ตอบกับเขาแล้วก็ใช้คำถามกระตุ้นอีกทีนึง ก็คือต้องใช้หลายๆทาง อย่างวิทย์เงี้ยทดลองได้มีอุปกรณ์ถ้าสอนอย่างเช่นสอนคณิตเรื่องการชั่งเนี้ยมีอุปกรณ์มีตาชั่งมีอะไรมาให้เขาดูให้เขาลองเอาของมาชั่งเงี้ยได้แต่อย่างเรื่องพวกภาษาไทยอะไรเงี้ยบางทีมันมันให้เขาทดลองเขาลงมือทำเงี้ยไม่ได้มันจะกลายเป็นการบรรยายก็เลยต้องเอาสื่อตรงนั้นอะเข้ามาช่วย
ในการประเมินผู้เรียน นอกจากคุณครูจะใช้วิธีการสังเกต การตั้งคำถาม การใช้สื่อกระตุ้นแล้ว ยังมีนวัตกรรมการศึกษาที่ช่วยแก้ปัญหาให้กับคุณครูและผู้เรียน ชื่อว่า เอส ไอ เอส หรือ Standard Based Independent Study เป็นนวัตกรรมการศึกษาที่ช่วยผู้เรียนสามารถทบทวนบทเรียนจากสื่อที่เข้าใจง่าย ทำให้เกิดการเรียนรู้ที่ต่อเนื่อง ตลอดจนนักเรียนสามารถประเมินตนเองจากแบบฝึกหัดได้เป็นการใช้เทคโนโลยีการศึกษาให้เป็นประโยชน์ได้ทุกที่ทุกสถานการณ์ รวมถึงช่วงโควิด สิบเก้า ด้วยครับ
เป็นโปรแกรมที่เหมือนแบบว่าสรุปความรู้เป็นขั้นเป็นตอนก็คือเหมือนแบบว่ามีเริ่มคือถ้าคือเหมือนเริ่มเป็นขั้นเป็นตอนเป็นลำดับก็คือเหมือนสอนก่อนบอกแล้วก็ทำแบบฝึกหัดแล้วค่อยทำแบบฝึกหัดท้ายบทคือมันมีลำดับขั้นของมันเราให้เด็กเปิดแล้วก็ ดูเองเงี้ยให้เขาฟังเองเงี้ยคือจะตอบสนองเรื่องความแตกต่างระหว่างบุคคลเพราะว่าเด็กบางคนเนี่ยบางคนเนี่ยฟังรอบเดียวรู้เรื่องเลยแล้วเขาก็ไปทำแบบฝึกหัดไปนู่นไปนี่แต่บางเด็กบางคนรอบเดียวไม่รู้เรื่องเขาสามารถกดซ้ำกลับไปฟังเองงี้กลับไปฟังสองรอบสามรอบให้เข้าใจแล้วจึงไปทำแบบฝึกหัดนักเรียนสามารถเปิดเปิดแล้วก็นั่งดูของตัวเองได้เลยแต่ว่าในแบบฝึกหัดอ่ะเขาจะมี มีจะมีเป็นสองชุด <coughs> ให้นักเรียนนะฝึกฝึกฝึกเองตรงฝึกเนี่ยฝึกได้เป็นร้อยๆข้อจนกว่าจะเข้าใจแล้วจึงให้ไปทำแบบฝึกหัดสิบข้อแล้วก็ประเมินออกมาประเมินผลสิบข้อใช่เรียนรู้ตัวเองก็คือครูในที่เนี้ยคือตอนนี้ครูอ่ะจะจะทำหน้าที่เป็นผู้สร้างบรรยากาศให้เกิดการเรียนรู้เหมือนเป็นโค้ช เพื่อช่วยให้นักเรียนเรียนรู้ได้ ก็คือนะเหมือนเรานักเรียนอาจจะดูเองดูเองได้แต่เขาสงสัยเขาถามครูได้ครู ครูเตรียมอุปกรณ์เตรียมอุปกรณ์เตรียมสื่อเตรียมใบงานรองรับสำหรับตอนที่เขาเรียนเข้าใจแล้วเรียนรู้ตัวเองได้มาช่วยเสริมให้เขาเข้าใจยิ่งขึ้นเหมือนเป็นโค้ชมา
เล่นตอบคำถามได้ค่ะ แล้วก็ มันจะมีคะแนนให้ถ้าใครตอบเร็วจะได้คะแนนเยอะกว่าค่ะ เพราะว่า เขาอธิบายแบบสะดวกสะดวกและง่ายกว่าค่ะ โชคดีค่ะ ที่มีโน้ตบุ๊ก ให้เล่นแล้วก็ เข้าใจการเรียนง่ายค่ะ หนูรู้สึกว่ามันสนุกแล้วว่าแล้วก็มัน มันเข้าใจง่ายด้วยค่ะ
หัวใจสำหรับครูนะนะ จะเป็นสื่อสื่อที่ก็คือถ้าเราเลือกสื่อที่มันไม่ตรงกับเนื้อหาที่เราสอนเนี่ยคือก็ ไม่ได้แล้ว สื่อสื่อที่สิ่งสื่อคือสิ่งที่จะสื่อความรู้จากครูไปสู่นักเรียนมันจะต้องเป็นหัวใจเลยจะต้องสำคัญมาก การที่เด็กได้ประเมินตนเองเนี่ยทำให้เขารู้ว่าตัวเขาเนี่ยเข้าใจในระดับไหนผ่านยังทำข้อสอบสิบข้อตัวเราเนี่ยผ่านครึ่งหรือไม่ เราได้เท่าไหร่ครั้งนี้เราได้สองครั้งต่อไปเราได้เราได้ลดลงหรือเราได้เพิ่มขึ้น เขาเขาจะได้รู้ว่าที่เราเรียนที่ตัวของเขาเนี่ยเรียนไปเนี่ยคะแนนมันลดหรือมันเพิ่มขึ้น ว่ามันพัฒนาขึ้นไหมตัวเราเนี่ยเด็กเขาจะได้รู้เขาจะได้มีความแบบว่า อยากที่จะพยายามไปอีกอะค่ะความสำเร็จมันไม่ได้ตัดสินทุกอย่างของเขา ตัวนักเรียนที่เขาพัฒนาขึ้นนั่นแหละเป็นหัวใจของการศึกษาจากจากหนึ่งมาสองจากหนึ่งไปห้า เนี่ยแหละคือความความสำเร็จของการศึกษาคือนักเรียน พัฒนาขึ้นไปอะค่ะ
ใช่แล้วแหละครับ หัวใจสำคัญในการสอนของคุณครูอาริสา ก็คือสื่อที่มีประสิทธิภาพ ต้องน่าสนใจและมีความท้าทายผู้เรียน เพื่อที่จะได้ดึงศักยภาพของพวกเขาออกมาให้ได้มากที่สุด เหมือนกับคำว่า education ที่มีรากศัพท์มาจากภาษาละตินว่า educare ที่หมายถึงการดึงศักยภาพออกมานั่นเองครับ ช่วง Upskill Reskill Upskill Reskill สำหรับสิ่งที่ควรทำและไม่ควรทำในการใช้ EdTech หรือเทคโนโลยีเพื่อการศึกษาในการสอน มีดังนี้ครับ สิ่งที่ควรทำ Do's สื่อที่ครูนำมาใช้ ไม่ว่าจะนำมาอธิบายหรือเป็นแบบทดสอบ ต้องกระตุ้นให้ผู้เรียนอยากเรียน เข้าใจง่าย และมีความท้าทายไต่ระดับง่ายไปยากเพื่อพัฒนาผู้เรียน ครูควรออกแบบการใช้สื่อในแต่ละช่วงไม่เกิน สิบห้าถึงยี่สิบ นาที เพื่อควบคุมสมาธิของเด็กให้อยู่กับการเรียน และในระหว่างที่เรียนนั้น ครูควรใช้คำถาม กระตุ้นเพื่อให้เด็กได้คิด ได้แสดงออกทำให้ครูสามารถประเมินความเข้าใจของเด็กได้ ครูควรสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กใช้ EdTech ในการสืบค้นหาข้อมูล ถกกับเพื่อน โดยครูเป็นเพียงแค่ผู้อำนวยความสะดวก และเป็นพี่เลี้ยงพร้อมกับฝึกให้เด็กได้จดบันทึก เพื่อเป็นการฝึกการทบทวนความเข้าใจ สิ่งที่ไม่ควรทำ Don'ts สื่อที่นำมาง่ายไปไม่ท้าทายการเรียนรู้ของเด็ก ครูไม่ควรใช้สื่อที่มีความยาวนานเกินไป เพราะจะทำให้เด็กรู้สึกเบื่อกับการเรียน ครูไม่ควรปล่อยให้เด็กใช้เทคโนโลยีอย่างอิสระ โดยที่ไม่กำหนดขอบเขตใดๆ เพราะจะเกิดผลเสียกับตัวเด็กได้ อย่างไรก็ดี ในการสอนทุกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบใดก็ตามนะครับ คุณครูควรบอกวัตถุประสงค์ของการเรียนในแต่ละครั้ง ว่าเรียนไปเพื่ออะไร ใช้ทำอะไรได้บ้าง โดยโยงเข้ากับชีวิตประจำวัน ซึ่งการบอกที่มาเหตุและผล เป็นจิตวิทยาการสอนที่จะทำให้เขารู้สึกว่าการเรียนในชั่วโมงนั้นมีประโยชน์ต่อเขาทำให้การรับรู้และเรียนรู้ของเขาง่ายขึ้นนั่นเองครับ ร่วมปลูกความรู้สู่การศึกษาที่ยั่งยืน